ครับก็สวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับวันนี้คุณครูจะมาพูดถึงในส่วนของรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่าวันนี้จะพูดถึงเรื่องอะไรกันนะครับ วันนี้นะครับจะขอพูดถึงในเรื่องของอัลกอริทึมนะครับอัลกอริทึมเนี่ยคืออะไร อัลกอริทึมนะครับก็คือการแสดงลำดับ การแก้ปัญหานะครับที่เป็นขั้นตอนนะหรือคำสั่งการทำงานที่ชัดเจนและละเอียดนะครับทีนี้อยากให้เด็กๆนึกถึงนะครับในการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะครับไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ พอกินข้าวเสร็จเราล้างจาน หรือเรารีดผ้านะครับไปซักผ้านะครับปลูกต้นไม้ นะครับอันนี้ก็คือเป็นกิจวัตรประจำวันของเราอาจนะครับทีนี้ คำว่าอัลกอริทึมเนี่ย แค่เราแสดงวิธีทำนะครับอย่างเช่นการล้างจานนะครับการล้างจาน เราลอง เขียนออกมาว่าลำดับขั้นตอนการล้างจาน ของเราที่ให้มันออกมาสะอาดจานสะอาดเนี่ยมันมีวิธีอะไรบ้างใช่ไหมครับนักเรียนก็ลองคิดในใจก่อนคิดหนึ่งเราต้องทำอะไรสองทำอะไรนะครับแล้วเราจดออกมา เป็นข้อข้อหนึ่งทำอะไรนะครับพอเสร็จข้อหนึ่ง ทำเสร็จแล้วนะครับเราก็ข้อ2ทำอะไรต่อนะครับพอเสร็จข้อ2แล้วต้องทำอะไรต่อจนจานของเราสะอาด นะครับอันนี้เรียกว่าอัลกอริทึมนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะครับคุณครูมีตัวอย่างให้เราดู ทีนี้ก่อนดูตัวอย่างนะครับเรามาดูเรื่องของการแสดงอัลกอริทึมนะครับก็จะเป็นในรูปแบบของการเขียนนะครับอันแรกเลยก็คือการเขียน อย่างที่คุณครูพูดไปนะครับ อย่างเช่นเราล้างจาน โทษครับอย่างเช่นเราล้างจานนะครับ ให้สะอาดเรามีวิธีการล้างจานให้สะอาดอย่างไรเราก็เขียนเลย1นะครับ พอเราทานข้าวเสร็จเนาะเราเอาจานมานะครับไปที่ตรงที่ล้างจานเราก็เขียนเลย1เราก็ต้องทิ้งเศษอาหารออกก่อนนะครับ กวาดเศษอาหารลงถังขยะอะไรก็แล้วแต่นะครับกวาดเศษอาหารออกนะครับขั้นตอนที่2เราต้องทำอะไร พอนำเศษอาหารออกแล้ว เราทำอะไร ล้างด้วยน้ำเปล่าก่อนไหม ใช่ไหมครับเราก็ล้างด้วยน้ำเปล่าก่อน น้ำสะอาดปุ๊บ พอล้างด้วยน้ำเปล่าเสร็จเราก็ใช้ อะไรครับสไลด์ใช่ไหมหยดสไลด์มา พอหยดสไลด์เราก็ทำการขัดล้าง นะครับแล้วก็ อะไรขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปก็คือล้างด้วยน้ำสะอาดอีกรอบหนึ่งหรือ2รอบ นะครับ ทีนี้จานของเราก็สะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปวางไว้ ให้มันแห้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเขียนนะครับนักเรียนก็เขียนเลย1 2 3เราทำอะไร อันนี้แหละเขาเรียกว่าอัลกอริทึมนะครับจริงๆแล้วมันเป็น สิ่งที่เราทำกันทุกวันนะครับแต่ แค่ให้แสดงออกมาเป็นการคิดที่เป็นลำดับขั้นตอนว่าเราทำอะไร1 2 3 3 4นะครับประมาณนี้นะครับฝึกไปนะครับทีนี้ ที่เขาบอกว่าเป็นการแก้ปัญหานะครับ ทีนี้บางสิ่งบางอย่างเนี่ยก็คือเราเรียนรู้โดยธรรมชาติจนเราคิดว่ามันไม่น่าเป็นปัญหาในชีวิตเรานะครับแต่ถ้าเรามีเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มีการคิดที่เป็นระบบที่เป็นขั้นตอนตั้งแต่เด็กเนี่ยนะครับเวลาเราโตไปเนี่ยเราเจอปัญหาที่มันใหญ่กว่านี้มันหนักกว่านี้ เราก็จะมีสเต็ปการคิดที่ถูกต้อง นะครับปัญหาของเราเราก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้ง่ายขึ้น และรวดเร็วขึ้นนะครับ ทีนี้การเขียนอัลกอริทึมเนี่ย การแสดงเนี่ยก็จะมีเรื่องของการเขียนนะครับ อัลกอริทึมจากการบอกเล่านะครับหรือวาดภาพเป็นสัญลักษณ์หรืออาจจะใช้สัญลักษณ์ก็ได้นะครับและแต่รูปแบบวิธีการแสดงออกมานะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะเป็นลำดับเป็นขั้นตอนนะครับคำว่าเป็นลำดับเป็นขั้นตอนเนี่ยก็คือมี1มี2มี3นะครับเสร็จจาก3แล้วไปทำ4ต่อนะครับประมาณนี้นะครับจนปัญหาเราสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะ โอเคนะครับทีนี้คุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียนดู อันนี้จะเป็นการแสดงอัลกอริทึม ด้วยการเขียนจากคำบอกเล่านะครับ สถานการณ์ก็คือเราจะปลูกต้นไม้นะครับทีนี้การปลูกต้นไม้เนี่ยมีวิธี ลำดับขั้นตอนยังไงนะครับนักเรียนก็ลองนึก ภาพดูนะครับจากสิ่งที่เราได้เรียนรู้มานะครับเคยเห็นคนโตหรือว่า คุณครูเคยพานักเรียนทำนะครับปลูกต้นไม้ลองนึกดิว่าการปลูกต้นไม้เนี่ยมันต้องเริ่มจากอะไร ใช่ไหมครับ เริ่มจากอะไรอันดับแรก เราก็ต้องขุดหลุมก่อน เนาะพอขุดหลุมเสร็จทำอะไรต่อครับ ก็มีการใส่ปุ๋ยนะ ใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วก็นำต้นไม้ลงหลุมนะครับ พอนำต้นไม้ลงหลุมเสร็จ ทำไมต่อก็คือการกลบดิน พอกลบดินเสร็จก็หา ไม้นะครับมายึดเพื่อเป็นหลักนะไม่ให้ต้นไม้มันล้มนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการรดน้ำเพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นการปลูกต้นไม้แล้วนะครับซึ่งเราก็ได้แนวคิดนะครับหรือการแสดงของอัลกอริทึมของการปลูกต้นไม้เรียบร้อยนะครับก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับจริงๆแล้ว คำว่าอัลกอริทึมเนี่ยไม่ว่าครูจะ พูดปัญหาอะไรต่างๆเนี่ย นะครับเชื่อว่านักเรียนก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับแค่อธิบายให้มันเป็นขั้นตอนนะครับอย่างเช่น เราจะ ต้มมาม่า นักเรียนเคยต้มมาม่าเนาะนะครับ อย่างเช่นเราจะต้มมาม่ากินนะไม่ว่าจะเป็นมาม่าซองหรือมาม่าคัพก็ได้นะครับอันดับแรกเราต้องทำไง เราก็ลองคิด ปกติเราทำกันอยู่แล้วนะครับ หนึ่งเราต้องทำอะไรอันนี้ฝากให้นักเรียนคิดแล้วกันนะครับ นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวคุณครูจะมีสถานการณ์นะครับให้เราช่วยกันคิดนะครับว่า อย่างสถานการณ์นี้นะครับ อยากให้เราช่วยกันคิดว่าสมมุติถ้าเราต้องการไปบ้านเพื่อนเนี่ยนะครับ ไปบ้านเพื่อนโดยที่เราไม่หลงทางนะครับจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ ทีนี้เราก็ต้องคิด ที่เป็นลำดับและขั้นตอนนะครับในการแก้ปัญหาเหมือนที่เราเรียนรู้มานะครับว่า เราก็ต้องเริ่มจาก1เลยนะครับเราการที่จะไปบ้านเพื่อนโดยที่เราไม่รู้ทางเนี่ยหนึ่งเราก็ต้องถามเขาก่อนใช่ไหมครับก็คือถามเพื่อน เราก็ถามเพื่อนถามทางเพื่อนนะครับพอเพื่อนบอกทาง เราก็ทำการจดไว้นะครับจดรายละเอียดไว้1 2 3 4 5 6จนถึงจุดมุ่งหมายก็คือบ้านเพื่อนนะครับ พอได้ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับจนจดรายละเอียดจนครบแล้วนะครับในรายละเอียดเนี่ยนะครับนักเรียนลองสังเกตดูเนาะอาจจะบางคนก็อาจจดแค่5ข้อนะครับบางคนก็อาจจดถึง10ข้อนะครับอันนี้ไม่ผิดครับ จดกี่ข้อก็ได้ไม่ผิดนะครับขอให้มัน เป้าหมายของเราก็คือบ้านเพื่อนนะครับเมื่อเราทำตามที่เราจดไว้ แล้วเราไปถึงบ้านเพื่อนนั่นคือสำเร็จเป้าหมายของเรานะครับ โอเคบางคนก็อาจจะแค่5ข้อนะครับเพราะบ้านเขาอาจจะ ง่ายต่อการบอกทางหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับจำนวนอันนี้นะครับ ทีนี้ พอเราจดนะครับจดที่เพื่อนบอกแล้วนะครับจดรายละเอียดมาเนี่ยก็เหมือนกับเรามีแผนที่นะครับเมื่อเราจะไปจุดหมายใดจุดหมายหนึ่งเนี่ยถ้าเรามีแผนที่เนี่ยเราก็ไม่กลัวหลงทางใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราจะไปไหนโดยถ้าเราจะไปไหนเนี่ย โดย ไม่รู้ทางเนี่ยเราไม่มีแผนที่อีก เนี่ยอันนี้ก็เกิดปัญหาละนะ ก็จะทำให้หลงทางนะครับเสียเวลานะครับ ทีนี้คุณครูก็จะมีการบ้านหนึ่งนะครับอยากให้เด็กๆนะครับ ทำมาให้เรียบร้อยนะครับดูนะ สถานการณ์ที่คุณครูจะให้เป็นการบ้านก็คือ คุณครูอยากให้นักเรียนเขียนนะครับอัลกอริทึม จากบ้านของตัวเองนะครับมาโรงเรียน นักเรียนจะมีวิธีการเขียนอัลกอริทึม อย่างไร นะครับอย่างไร นักเรียนอาจจะเขียนเป็นข้อๆมาเลยก็ได้นะครับหรือจะเขียน อาจจะวาดภาพเป็นแผนที่มาเลยก็ได้ไม่ผิดนะครับ ก็เขียนลำดับไว้1นะครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับจนถึงโรงเรียน นี้เป็นต้นนะครับเราก็เริ่มเลยนะครับเวลาเราเขียนเราก็เริ่มจากข้อ1นะจากข้อ1เราก็นึกถึงบ้านเรานะครับ ออกมาจากบ้าน มันต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใช่ไหมครับหรือตรงไป เราก็เขียนให้ชัดเจน จนมาถึงจุดหมายปลายทางของเรา ก็คือข้อที่5นะครับ ทีนี้พอถึงข้อที่5ก็คือเสร็จแล้วก็คือ มาถึงจุดมุ่งหมายแล้วนะครับเดี๋ยวคุณครูจะทำการตรวจเช็คนะครับ โดยการคุณครูอาจจะย้อนนะครับก็คือย้อนจากข้อสุดท้ายของนักเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อ5ข้อ6ข้อ7ข้อ10นะครับแล้วแต่เราที่เขียนมานะครับคุณครูก็จะย้อนกลับไปถึง ข้อเริ่มต้นก็คือข้อ1นะครับดูซิว่า จากที่นักเรียนเขียนข้อ1มาถึงข้อสุดท้ายมาถึงโรงเรียนใช่ไหมครับคุณครูจะเริ่มจากโรงเรียน จากข้อสุดท้าย ไปข้อเริ่มต้นก็คือข้อ1ไปถึงบ้านพวกเรานะครับมันจะตรงกันหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นให้นักเรียนเขียนให้มันชัดเจนนะครับไม่งั้นคุณครูจะหลงทางไปไม่ถูกนะครับ โอเคเนาะถ้าใครยัง จำทางมาโรงเรียนไม่ได้ยังเกิดการสับสนนะครับก็ลองปรึกษา ผู้ปกครองดูนะครับว่าลองถามพ่อกับแม่ดูว่า ถ้าเราจะมาจะออกจากบ้านเนี่ยมาโรงเรียนเนี่ย นะครับ จะต้องผ่านอะไรบ้างเลี้ยวไหนบ้างนะครับ บางคนก็อาจจะมียูเทิร์นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนักเรียนเขียนมาให้ชัดเจน นะครับก็คือ1เริ่มจากบ้านเรานะครับจุดมุ่งหมายของเราก็คือมาโรงเรียน นะครับเขียนเป็นข้อๆมานะครับหรือจะวาดเป็นแผนที่ก็ได้นะครับไม่ผิด ก็ฝากงานตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็ทีนี้ นะครับ มาดู ว่าอาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้าที่เราจะเจอกันเนี่ยจะพูดถึงในส่วนของเรื่องอะไรนะครับ ข้างหน้าเนี่ยนะครับจะพูดในส่วนของการแสดงอัลกอริทึมนะครับโดยใช้สัญลักษณ์ เดี๋ยวเราก็จะรู้ว่าการใช้สัญลักษณ์เนี่ยนะครับมีเป็นรูปแบบไหนนะครับมีสัญลักษณ์อะไรบ้างนะครับแตกต่างจากการเขียนบอกเล่าธรรมดาอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้กันนะครับก็วันนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับครับสวัสดีครับ